สวัสดีค่ะ พบกับช่องอาจารย์แม่ Jo02 Official อีกนะคะ ตอนนี้เช้าก็แดดส่องละ ปรากฏว่ามีคนตามจะไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ ดุกดิกจะไปเที่ยวแล้วนะส่งเสียงเรียกแล้ว บอกพ่อแล้วว่าจะไปเที่ยว หนูอยากไปเที่ยวแล้ว แบทก็หนิมหนิม แต่ดุกดิกนี่แบบร้อนรนจะไปเที่ยวให้ได้เลย พร้อมขึ้นรถแล้ว ดุกดิก วันนี้มาเที่ยวที่วัดพานทองนะคะ ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่เป็นวัดเก่าแก่ค่ะ ดุกดิกเริ่มส่งเสียงละ เดี๋ยวต้องเรียกแขกแน่ๆเลยอ่ะ มาแล้ววันนี้ดุกดิกเจอเพื่อน โอ้โห สาวน้อยสาวน้อย ดุกดิกมีเพื่อน <laughs>
สาวน้อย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 
เวลาเจอเพื่อนนะ เช้าเช้าไม่ได้เจอกัน2 วัน
ใช่ไม่ได้เจอ
แหมเห็นไหมดุกดิก
กำลังจะกลับพอดี เดินเดินเสร็จแล้ว
<laughs> แค่นี้พอใจละ ให้อาหารปลาเสร็จกลับ เส้นทางขากลับค่ะบรรยากาศดีค่ะแถวนี้ชุ่มชื่น ต้นไม้เขียวเลย เดี๋ยวดูฝ่าฟันนะคะ
กาแฟสดคาเฟ่ มันเหนื่อยแล้วมันไม่ได้แล้ว
กลับมาถึงบ้านแล้ววันนี้ ไปแค่ให้อาหารปลาเอง ไป มาถึงก็เข้าบ้าน เข้าหลังบ้านแล้ว มาหลังบ้านก็พามาชมสวนต่อเนาะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็ ปลูกต้นไม้ไว้ชม นะคะ ค่ะก็จบคลิปเท่านี้นะคะ วันนี้เช้านี้ ไม่ค่อยมีสาระมีแต่ความวุ่นวายของดุกดิกค่ะ